สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบรักต่างวัยจังหวัดสกลนครอำเภออากาศอำนวยด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ มาจ้า กินข้าวเช้ากับแม่บัวน้องจ๊อบค่ะ อาหารมื้อนี้ก็มีปลาทูทอด มีทอดไก่ เค เอฟ ซี ของน้องจ๊อบ แกงเขียวหวานอุ่น แม่บัวกับปลาสมทอดแจ่วบอง กินนำกันค่ะ มาค่ะ เอฟ ซี ทุกคน มาแซ่บๆยามเช้านำกันเด้อจ้า ให้แม่บัวน้องจ๊อบกินเผื่อเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ สองตายายหยอกเย้ากันค่ะ
สวัสดีทุกกำลังใจทุกท่าน มาเด้อมากินข้าวด้วยกัน สวัสดีครับ คุณพี่คุณแม่แม่ มากินข้าวกับน้องชายลูกชายนะครับผม สวัสดีครับ คุณพี่สาว คุณพี่แม่คนสวย มาทานข้าวกับน้องชายสุดหล่อกับแม่บัวด้วยจ้า ทักทายทุกคนแล้วนะ ขออนุญาตทานข้าวก่อนเด้อจ้ะ ทานข้าวเสร็จแล้ว จะไปหาเห็ด หรือว่าไปถ่ายคอนเทนต์นะครับผม บางครั้งอาจจะไปหาลุงมัดก็ได้จ้ะ เดี๋ยวผมนี่แหละ จะเข้าไปในป่า เดี๋ยวจะให้คุณลุงครับ พาไป จ้ะ
กินปลาส้มปลาตะเพียน ต้องได้กินแบบระวังค่ะย่านโดนก้าง แต่มันแซ่บค่ะ กินปลาทูทอดจ้า เอ้าจะตั้งให้คอยขอยกระแบ่งให้เจ้านะ
ขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ที่จริงกินปลาทูทอด เอฟ ซี คงจะบอกว่าแม่บัว น้องจ๊อบกินปลาทูทอดต้องน้ำพริกกะปิ ตามแล้วแม่บัวกินคนเดียวมันบ่คุ้มค่ะ น้องจ๊อบบ่กินน้ำแม่นบ่ น้ำพริกกะปิ เจ้ากินบ่เป็น อืม ปลาแดกก็กินเป็น เดี๋ยวบองเพิ่นก็กินอยู่ค่ะแต่นานๆเทื่อ
เป็นผม
ไหม ขอบคุณค่ะ แม่ตามองบ่เห็น
โอเคด้วยจ้า ทุกคน เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไป ไปหาเห็ด ไปดู พื้นบ้านก็ดำนา เด้อทุกคนเด้อ
ผู้เฒ่าผู้แก่กินหัวปลาแซ่บค่ะ
อร่อยจังเลย
เอาอีกไหม เอฟ ซี แม่โบบอกว่า โย อย่าเห็นไปทั่วทีบหลาย
ทำไมอ่ะ
คนมันอีสาได้นี่ <laughs> คนมันอีสาเด้ออย่าเห็นไปทั่วทีบ
คุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับคุยกับผมได้ เพราะว่ารักเหมือน หน้าอาย เหมือนกับแม่ ถ้าคุณแม่ท่านไหนรักมาก พาไปพาไปไหนห้างไปกินข้าวน้ำกาเมื่อเดีย โอเคนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคน